สวัสดีครับ มื้อนี้มาแบบเรียวๆ เด้อครับ พอดีว่าจะมาเปิดแบ่งนะครับ แม่นี่กับแม่อยู่ด้านหลังพุ้นนะครับ ก็คือเป็นชุดสามหัวใจนะครับ แต่ว่าลูกเพิ่นเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เพราะว่าลูกเพิ่นอยู่ในคอกนะครับ ตอนนี้ลูกเพิ่นได้ประมาณ 10 เดือนละ อยู่ในคอกนะครับ เอา บ่เป็นการเสียเวลาครับ แม่แรกนะครับ นี่แม่นี่ แม่นี่เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับ นี่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน เป็นตอนนี้สถานะท้องเจ้าไดมอนด์ เดี๋ยว คือทั้งสองแม่นี่นะครับ ทั้งสองแม่นี่ท้องไดมอนด์ทั้งสองนะครับ ท้องไดมอนด์ทั้งสอง เป็นไดมอนด์นี่เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับ สำหรับเจ้าไดมอนด์ ตอนนี้สถานะเพิ่นคือท้องไดมอนด์ แล้วก็ลูกตัวที่คลอดไปแล้วก็คือลูกของไดมอนด์เป็นตัวผู้นะครับ ของแม่นี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน ในท้องนี่เป็นตัวที่สาม นี่ ในท้องนี่เป็นตัวที่สาม แล้วก็ชื่อว่าแม่บุญนะครับ นี่แม่บุญ แล้วก็ท้องแรกเพิ่นก็เป็นตัวผู้ ลูกกระทิงผู้นะครับ แบ่งไปแล้ว ท้องที่สองก็เป็นตัวผู้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่ง ลูกเพิ่นนี่ครับ อยู่ในภาพนี่สิเป็นตัวทางขวาเด้อครับ อายุประมาณ 10 เดือนนี่แหละครับ อันนี้เป็นแม่เพิ่นนะครับ ตอนนี้ท้องได้สิเข้า 10 เดือนละนะครับ ตัวนี้ท้องไดมอนด์สิเข้า 10 เดือนแล้ว ไดมอนด์ก็คือตัวที่เห็นนั่นแหละนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่สูงประมาณ 168 นะครับ อายุ 4 ปีกับอีก 9 เดือนนะครับ สำหรับไดมอนด์นะครับ อันนี้แม่บุญนะครับ ท้องไดมอนด์ เปิดนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 4 นะครับ <coughs> เปิดไว้ที่ 40,000 ถ้วนนะครับ 40,000 นี่ก็คือได้เป็นสามหัวใจเลยครับ ได้ทั้งลูก ได้ทั้งแม่ แล้วก็ได้ทั้งอันนี้ อันนี้เป็นแบบงดต่อรองเลยครับ งดต่อรอง อันนี้นะครับ ผู้ใดอันนั้นก็ทักมาในเพจทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ทุ่งอรทัยฟาร์ม หรือโทรมาเบอร์ 085-011-2430 นะครับ เอา เดี๋ยวมาตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ตามมาเลยเด้อ เอาแบบเรียวๆ หน่อยนะครับ ต่อไป แม่นี่นะครับ แม่นี่ แม่นี่นะครับ เป็นแม่ที่สองนี่ ตัวนี้ก็ได้มาพร้อมกันกับแม่แรกๆ นะครับ เป็นควายชุดแรกของอยู่นี่ ก็คือสถานะตอนนี้ก็ท้องไดมอนด์คือกัน ก็คือไดมอนด์ก็ขึ้น เดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่งแล้วนะครับ ขึ้นภาพเบิ่งแล้ว ลูกชายเพิ่นนะครับ ลูกตัวแรกเป็นลูกชายลูกกระทิงผู้ ลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวที่สองนี่อยู่ในภาพนี่นะครับ เป็นตัวขวามือนะครับ อายุ 10 เดือนนะครับ 10 เดือนกว่านะครับ ลูกชายเพิ่นนี่ แล้วก็สถานะเพิ่นตอนนี้ก็ท้องไดมอนด์คือกัน ลูกชายเพิ่นที่ขึ้นภาพให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ท้องไดมอนด์นะครับ ไดมอนด์ก็เป็น ควายที่เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นควายอีสานเลยนะครับ อีสานร้อย เพราะว่าผมไปนำเขามาตั้งแต่ตอนเพิ่นอายุปีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็น เขาเอิ้นว่า พ่อเขากะบ่ได้ใหญ่นะครับ พ่อเขาก็ประมาณ 150 นะครับ แล้วก็แม่เขาประมาณ 130 นะครับ เอา บัดนี้ก็แม่นี่บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ สถานะเพิ่นก็ท้องไดมอนด์ เป็นชุดสามหัวใจเหมือนกันนะครับ แม่นี่เปิดไว้ที่ 40,000 คือกัน ต่อรองได้นะครับ แม่นี่ต่อรองได้ แม่นั่นต่อรองบ่ได้เด้อครับ เดี๋ยวผู้ใดมักก็ค่อยโทรมาสอบถามหรือว่าทักมาในเพจทุ่งอรทัยฟาร์มก็ได้ครับผม โอเคครับ ถ้าผู้ใดมักสนใจก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน